สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแฟนๆช่องพันธุ์ไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมาคุยกันสักนิดนะครับเรื่องเสียบมะยงชิด แล้วไม่ติด ล้มเหลวครับ เราควรจะทำยังไงต่อไปจะหยุด หรือว่าจะล้มเลิกมันไปหรือว่าจะลุยต่อไป <laughs> พูดไม่ค่อยถูก วันนี้มาเป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆครับมีคนถามมาหลายคนแล้วว่าท้อแท้เหลือเกินทำไม่ติดสักทีเลยทำไงก็ไม่ติดไม่ติดอ่ะโอเคผมเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้มาคุยกันเนาะไปดูกันครับ อ่ะก็ลองมาดูกันนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมบอกได้เลยครับว่า มันอาจจะมีล้มเหลวบ้างนะครับล้มเหลวไปบ้างแต่ก็ไม่ควรจะล้มเลิกนะครับเพราะว่า เราก็มาถูกทางแล้วอ่ะอย่างตัวเนี้ยของผมเองนะที่ผมทำนะเนี่ยมันก็ตายครับนี่ครับตายแล้วผมจะ อย่างนี้ติดนะครับเนี่ยฮะ ติดก็โอ้โหมันก็พอได้ นี่อันนี้ติดอันนี้ติดนะครับนี่ติดเต็มเลยครับ เต็มมากมายโอเคนะครับ มีเพื่อนมาด้วย <laughs> อ่ะอันนี้เป็นต้นเล็กที่ผมทำนะครับนี่อันนี้สืบเนื่องมาจากการไอเสียบยอดที่ผมทำวิธีใหม่นะครับเสียบยอดแบบทะลุทะลวงนะครับ นี่ครับอันนี้ผมเนี่ยฮะไม่ได้เจาะอะไรมันเลยนะครับมันทะลุออกมาเองครับ ต้องขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ไป ตอนกิ่งละมุดมา <laughs> มันจะเลอะนิดนึง เห็นไหมฮะโอ้มัน งอกออกมาเองอ่ะดูยอดตรงนี้ เพื่อนๆบอกว่าโอ้โหดูผมทำก็มันก็ออกตลอดแล้วเวลาไปทำเองไม่ติดผมจะพาไปดูครับสิ่งที่ผมทำแล้วมันไม่ติดก็มีเยอะแยะมากมายครับอย่างเมื่อกี้ก็มีอ่ะดูนะ นี่ครับเพื่อนๆเศษอารยธรรมที่มันไม่ติดนะครับผมก็ตัด ออกมาหมดแล้วอ่ะมาดูกันต้นนี้คือผมเคยทำลงคลิปไปแล้วนี่ครับ รอยผมทำนี่ไม่ติด <laughs> นี่ก็ไม่ติดครับผมสรุปแล้วนะครับเอาง่ายๆนะนี่ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ <laughs> ที่ผมทำลงคลิปไปนะครับ มันอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างนี่เห็นไหมเห็นไม่ติดมันก็เอาแกะออกไปแล้วครับนี่ครับแกะออกไปแล้วครับเพื่อนๆบอกว่า <laughs> ผมก็ยังทำไม่ติดเลยบางอันเห็นไหม อันนี้สรุปเลยว่าติดยอดเดียวเห็นไหมครับยอดเดียวที่ติดนะครับเนี่ยผมตัดต้นยอดเดิมไปแล้ว ติดยอดเดียว เราไม่ควรที่จะล้มเลิกนะครับถึงมันจะ ล้มเหลวไปบ้างแต่อย่าล้มเลิกนะครับทำไปเถอะครับมันโอ้โห มันต้องใช้ระยะเวลาครับขนาดผมทำมานานนะบางทีมันยังไม่ติดเลยมันไม่ใช่ว่าจะติด 100% หรอกไม่มีใคร มันจะโอ้โหมือโปรเก่งขนาดนั้นนี่แต่อันนี้คือผมก็เสียบใหม่แล้วครับเพิ่มเสียบวันเนี้ย เสียบใหม่เนี่ยเสียบใหม่ละ เสียบทุกกิ่งเหมือนเดิม จะไปกลัวอะไรเนื้อที่มีตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับมันก็จะแห้งแล้วมันก็เนื้อมันก็จะหุ้มไปเหมือนเดิมเราก็ทำตรงใหม่ไปสิครับเนี่ยผมก็แต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งไปทำไป เนี่ยนี่ผมก็ทำใหม่ มันไม่ได้เหนื่อยเลยมากมายเพื่อนๆครับสู้นะครับผมบอกเลยครับต้องสู้นะครับเพราะว่าเราจะไม่ยอมแพ้ไม่ได้ครับเราลงเรือแบบมาลำนี้แล้วนะครับเราต้องการ ที่จะประสบความสำเร็จทางด้านนี้เราต้องลุยต่อไปครับเพื่อนๆเชื่อผมนะครับ มันไม่มีใครที่สำเร็จ 100% ทุกคนนะครับผมทำมาโหผมทำมาหลายสิบเป็น10 ปีอะ ก็ยังมีไม่ติดบ้างนะครับมันมีปัจจัยเยอะอย่างที่ผมบอกปัจจัยมันเยอะนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ในต้นใหญ่นะครับผมตัดกิ่งออกไปแล้ว ในคลิปเก่าลองกลับไปดูนะครับมีครับเนี่ยนี่ก็คือรอยเดิมไม่ติดผมทำไว้2ยอดติดยอดเดียวเห็นไหมครับก็ไม่เป็นไร ผมก็มาทำใหม่มาเสียบใหม่นี่ก็เสียบนะครับเนี่ยในกิ่งใหม่ที่เสียบไปเรามีเวลาเสียบได้ทุกวันทุกเวลาถ้าเกิดมียอดเราก็เสียบไปเรื่อยๆครับอย่าไปคิดมากนะครับ เพื่อนๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆบางท่านที่เจอผมแล้วก็ <laughs> บอกว่าเสียบยอดไม่ติดเลยเสียบยอดไม่ติด เพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำกันนะครับมันอาจจะไม่ติดได้นะครับเราต้องพยายามต่อไปนะครับมันต้องใช้ความ ทำแบบประจำนะครับทำสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็เก่งเดี๋ยวก็ทำได้ขนาดผมทำมามากผมยังไม่ค่อยติดเลยเนาะ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดแต่เปอร์เซ็นต์ติดผมอาจจะเยอะกว่าเพื่อนบางท่านนะครับต้องลองดูครับทำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวผิดพลาดอะไรนะครับมาเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าท้อแท้อย่าท้อแท้นะครับเราต้องไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยนะครับเราต้องลุยต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้และแบบอยากให้เพื่อนทำให้ได้นะครับบอก ได้เลยว่าวันหนึ่งมันจะทำให้เพื่อนมีความสุขมากในการทำกิ่งครับวันนี้ผม
ถ้าชอบก็กดไลค์
มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนอาจจะไม่มี
ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่ก็กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ
อะไรมากนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับกับพันไม้ที่พอเพียงนะครับมะยงชิดที่เสียบยอดแล้วตาย มันล้มเหลว
ถ้าชอบก็กดไลค์
แต่อย่าล้มเลิกครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าทั้งชอบทั้งใช่กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ